ส่วนมาก Linux เนี่ยเมื่อท่านติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีพวกโปรแกรมต่างๆ มาให้เยอะแยะแล้ว ท่านสามารถจะเลือกใช้งานได้เลยนะครับ ลองมากดดูอย่างในกรณีของเราเนี่ยเราใช้ Manjaro นะครับ ลองมาคลิกดูที่ Application Launcher ตรงนี้ดูนะครับ ท่านก็จะเห็นว่ามีโปรแกรมเยอะแยะไปหมดนะทีนี้เรามาดูในส่วนของ Office กันบ้างนะครับ ให้ท่านคลิกที่ Application Launcher ตรงนี้เนาะ แล้วถ้าหากว่าหาไม่เจอยังไงก็มาที่ Search ตรงนี้นะครับ ก็พิมพ์ OFFICE Office นะครับ ใน Manjaro เวอร์ชันนี้เนี่ยก็จะมี OnlyOffice Desktop Editor ลองคลิกเปิดขึ้นมาดูครับ อันนี้ก็จะเป็น OnlyOffice นะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ ในส่วนของหน้า Welcome ตรงนี้เนี่ย Create an OnlyOffice Cloud อันนี้เนี่ยท่านไม่ต้องก็ได้นะครับ ถ้าหากว่าท่านจะสร้าง หรือว่าท่านจะเปิด Word นะครับ ก็อันนี้ Document นะครับ อันนี้ส่วน Spreadsheet อันนี้ก็จะเป็นเหมือน Excel Presentation อันนี้ก็จะเป็นเหมือนอะไรเอ่ย ของ Windows มันเรียกว่าอะไรนะ ผมจำไม่ได้ PowerPoint หรือเปล่า ใช่ฮะ แล้วก็ Form Template อันนี้ก็จะเป็นพวกฟอร์มต่างๆนะครับเราลองมาเปิดดูก่อนนะครับ สมมุติว่าเป็น Word อันนี้นะฮะ หน้าตาก็จะประมาณนี้เนาะ แต่สิ่งที่เราจะมาทำการโฟกัสก็คือฟอนต์ภาษาไทย เรามาดูกันว่ามันมีอะไรบ้าง ผมก็เพิ่งจะเคยใช้ครั้งแรกเหมือนกันนะครับ ใน Manjaro ผมไม่ได้ใช้ Manjaro มานานมากแล้วนะครับ ผมใช้แต่ Arch Linux ส่วนเรื่องโปรแกรม Office เนี่ยผมขอโทษจริงความรู้เป็นศูนย์นะฮะ ในส่วนของตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของฟอนต์ต่างๆ ที่เราสามารถจะเลือกใช้นะครับ แต่บางครั้งบางทีเนี่ยอย่างในนี้เนี่ยผมว่ามันไม่น่าจะมีฟอนต์อ๋อมันมีฟอนต์ไทยนะครับ แต่ว่ามันเป็นพวก Noto อะไรพวกเนี้ย พวก Noto Sans Serif อะไรพวกนี้มีเยอะแยะ ผมไม่รู้ว่าท่านใช้ฟอนต์ไหน แต่เอาอย่างนี้แล้วกัน ถ้าหากว่าท่านจะเอาฟอนต์ใหม่มาลงเนี่ย เราจะทำอย่างนี้กัน เราเปิดโปรแกรมเว็บเบราว์เซอร์นะครับ ซึ่งในที่นี้เนี่ยก็คือ Firefox สมมุติว่าผมมีฟอนต์บางตัวที่ผมจำเป็นจะต้องใช้นะครับ เราก็ไปดูกันไปหา มันมีหลายหลายที่เลยหลายเว็บไซต์เลยที่เขาแจกกันนะครับ ผมจะไปเลือกที่ PNGO อันนี้นะครับ 13 ฟอนต์ไทยตรงนี้เปิดขึ้นมา แล้วก็ มาที่ดาวน์โหลดนะครับ คลิกที่ดาวน์โหลดเนี่ย 13 ฟอนต์ราชการเนี่ย คลิกที่ดาวน์โหลด ตอนนี้มันดาวน์โหลดมาให้แล้วนะครับ ทีนี้ก็เปิดโปรแกรมไฟล์เบราว์เซอร์ขึ้นมาครับ ไฟล์ที่เราดาวน์โหลดเอาไว้เนี่ยก็จะอยู่ในดาวน์โหลด อันนี้นะครับ จากนั้นก็ให้ท่านคลิกขวาแล้วก็เลือก extract archive here ท่านก็จะได้ 13 Thai Fonts อยู่ตรงนี้นะครับ จากนั้นถ้าหากว่าเราเอาไปวางตรงๆไว้ในโฟลเดอร์ usr share fonts เนี่ยมันจะวางไม่ได้นะครับ ท่านจะต้องทำอย่างนี้ก่อนครับ กดปุ่ม Control แล้วก็ตัว T ท่านก็จะเห็นว่ามันมี 2 แท็บอยู่ตรงนี้นะครับ เลือกแท็บใดแท็บหนึ่งนะ แล้วก็มาคลิกที่ root ตรงนี้ แล้วก็ไปที่ usr อันนี้นะครับ แล้วก็ share ดับเบิลคลิกไป แล้วก็ขอโทษครับ คลิกอันผิด ต้องเป็น usr share นะฮะ ไม่ใช่ sbin แล้วก็ไปหา fonts ซึ่งจะอยู่ประมาณนี้นะครับ คลิกไป ในโฟลเดอร์นี้นะครับ ให้ท่านคลิกขวา แล้วก็ open terminal อย่างนี้ ไม่ต้องกลัว terminal นะครับ มันไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้น กดปุ่ม Control แล้วก็บวก มันจะได้เห็นตัวโตขึ้นมาหน่อยนึงนะครับ ท่านจะได้เห็นว่าผมพิมพ์คำสั่งอะไรไป คำสั่งที่ท่านจะพิมพ์นะครับ ก็คือ sudo mkdir นะครับ เป็นการสร้างโฟลเดอร์ใหม่นะครับ ผมจะสร้างโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า Thai fonts แบบนี้นะครับ จากนั้นก็เคาะ enter จากนั้นก็ใส่รหัสผ่านของท่านลงไปนะครับจำได้ไหมว่าเราตั้งว่า 1 2 3 4 เคาะ enter คราวนี้ถ้าหากท่านพิมพ์ว่า ls ท่านก็จะเห็นว่ามีโฟลเดอร์ชื่อว่า Thai fonts อยู่นะครับ ก็พิมพ์คำสั่ง sudo chmod 777 -r ตัวใหญ่นะครับ แล้วก็ตามด้วย Thai fonts แบบนี้นะครับ โดยการกด tha แล้วก็กดที่ tab มันก็จะได้ทั้งหมดมานะฮะ ขอ enter ไป จากนั้นให้ท่านทำอย่างนี้ฮะ มาที่ Thai Font ของท่านนะครับ โฟลเดอร์ Thai Font ของท่านตรงนี้ นะครับ จากนั้นก็มาคลิกที่แท็บดาวน์โหลดอันนี้ แล้วก็คลิก double click นะครับ แล้วก็คลิกที่ตัวใดตัวหนึ่งนะครับ ตรงนี้กดปุ่ม Ctrl A เพื่อเป็นการเลือกทั้งหมด Ctrl C เพื่อเป็นการ Copy หรือว่าคลิกขวาแล้ว Copy นะครับ แล้วก็มาคลิกที่แท็บ Thai Fonts อันนี้กดปุ่ม Ctrl V เพื่อเป็นการวางคราวนี้ท่านก็จะได้ Thai Fonts อยู่ในนี้แล้วนะครับ มาคลิกที่ Terminal ของเราเมื่อสักครู่นะครับ แล้วก็พิมพ์ว่า fc cache cache แล้วก็ -f แบบนี้นะฮะ จากนั้นก็เคาะ enter คราวนี้ครับ เรามาเปิดโปรแกรม Office ของเราขึ้นมา OnlyOffice นะครับ แล้วก็เปิด Document ขึ้นมาสักอันหนึ่ง จากนั้นเราลองมาดูที่ Fonts ของเราตรงนี้นะ ขออภัยด้วยนะครับ เมื่อสักครู่นี้เครื่องผมมันแฮงไปนะครับ เพราะว่าหน่วยความจำไม่พอ คือเครื่องผมสเปคมันไม่ได้สูงเท่าที่ควรนะครับ ในการที่จะอัดวิดีโอ แล้วก็ใช้โปรแกรมพวก Virtual Machine อะไรพวกนี้นะครับ มันจะทำให้หน่วยความจำไม่พอ บางทีเนี่ยมันก็จะแฮงไปบ้างนะครับ ก็ต้องทำใจเนาะ แต่เรามาดูอีกครั้งนะครับ ขออภัยอีกครั้งหนึ่งก็เปิด OnlyOffice ขึ้นมานะฮะ พิมพ์ OFF แล้วก็ ICE คำว่า Office นะครับ เปิด OnlyOffice ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง เมื่อสักครู่นี้เราได้ทำการติดตั้งฟอนต์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้ผมเดาว่ามันน่าจะมีฟอนต์ของเราอยู่แล้วนะครับ เปิด Document นี้ขึ้นมา โปรแกรม OnlyOffice เนี่ยค่อนข้างจะช้าเมื่อเทียบกับโปรแกรม LibreOffice นะครับ แต่มันก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็มันจะดูถ้าว่าคนที่มาจากฝั่ง Windows เนี่ย อันนี้ก็จะคล้ายๆ Microsoft Office น่าจะคล้ายๆอยู่เนาะผมว่าเรามาดู Thai Font ที่เมื่อสักครู่มันไม่มีอยู่นะฮะ มาคลิกที่ฟอนต์ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนมาใกล้ๆสุดเลยนะ จะอยู่ตรงนี้นะครับ สมมุติว่าผมจะต้องใช้ th สารบัญนะฮะ ผมก็มากดที่สารบัญตรงนี้นะครับ th สารบัญ ฟอนต์ของผมก็จะเปลี่ยนไปแล้วนะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นสารบัญประมาณนี้เนาะ ถ้าหากว่าฟอนต์ตรงนี้มันเล็กเกินไปเนี่ย ท่านก็มาคลิกเลือกทั้งหมด แล้วก็เปลี่ยนเป็นแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นการซูม ซูมเอกสารของท่านนะครับ ก็ประมาณคล้ายๆกับ Microsoft Office นั่นแหละ แต่พอท่านลงเสร็จแล้วเนี่ยท่านก็ใช้งานได้เลย ทีนี้ถ้าหากว่าจะเปลี่ยนภาษาไทยก็กดปุ่ม Shift Alternate นะครับ ทดสอบภาษาไทยประมาณนี้ หรือว่าจะเปลี่ยนเป็นฟอนต์อื่นนะครับ ท่านก็คลิกที่ตรงนี้เหมือนเดิม แล้วก็ที่เคยเลือกไว้มันจะอยู่ข้างบนแล้วนะครับตอนนี้ ก็ไปหาฟอนต์อื่นที่ท่านอยากจะใช้ แต่อาจจะต้องไปไกลหน่อยนึงนะฮะ เพราะว่ามันมีฟอนต์เยอะมากในนี้ แล้วอีกอย่างนึงเนี่ย ถ้าหากว่าเราไปลบมันเนี่ย <laughs> บางทีมันก็จะรวนไปเลยนะฮะ ผมเคยลองไปลบมันเนี่ย ถ้าเป็นฟอนต์ที่ระบบใช้อยู่เนี่ยมันก็จะรวนไปเลยนะฮะ ลองดูเอาหน่อยแล้วกันนะครับ ลองระวังหน่อยถ้าหากว่าจะไปปรับเปลี่ยนอะไรเนี่ย หรือว่าเป็นฟอนต์อื่นๆก็ทำคล้ายๆเหมือนกันนะฮะทำคล้ายๆเหมือนกัน สิ่งที่เราต้องการก็คือไฟล์ฟอนต์นั่นเอง ไฟล์ฟอนต์ที่เป็น .tff อะไรพวกเนี้ยที่เราดาวน์โหลดมา เปิดให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ เนี่ย TTF นะฮะ ไฟล์พวกเนี้ยที่เราต้องการ มันมีอะไรบ้างนะฮะ ใบจำมี อันนี้อะไร กด th น่าจะอ่านว่าคชสารนะครับลองกลับไปดูซิ มีไหมคชสารอยู่นี่ครับ th คชสาร อยู่ตรงนี้ ก็จะประมาณนี้ แล้วก็ถ้าหากว่าผมคลิกที่รูป print อันนี้นะครับ มันก็จะมีให้เลือกว่า print to file นะครับ เป็น PDF file นะครับ จากนั้นก็ output ก็จะอยู่ใน home farook print pdf ถ้าหากว่าท่านไม่อยากจะให้มันอยู่ใน part home นะฮะ ท่านก็สามารถจะกดตรงนี้แล้วก็เลือก desktop ก็ได้เหมือนกัน แล้วก็ตั้งชื่อไฟล์นะครับ ผมจะตั้งชื่อมันว่า print แล้วก็ underscore test นะครับ ซึ่งจะอยู่ใน desktop นะครับ กด save ไป จากนั้นผมก็กดที่ปุ่ม print อันนี้ มันจะ print ออกมาเป็น PDF ไฟล์นะฮะ เรียบร้อย คราวนี้ลองเปิดไฟล์เบราว์เซอร์ขึ้นมาดู แล้วก็ไปที่ desktop ก็จะมีไฟล์ที่ชื่อว่า print test pdf อยู่นะครับ ถ้าว่าผมดับเบิลคลิกมันก็จะเปิดขึ้นมา จะมีโปรแกรมที่ชื่อว่าอะไรเอ่ย Okular นะครับ ซึ่งจะเปิดไฟล์ PDF ขึ้นมาอ่านได้นะครับ หลักๆก็จะประมาณนี้ แต่ว่าโดยส่วนตัวตัวผมนี่ผมไม่ค่อยเก่งกับ Office นะ เพราะว่าไม่เคยได้ใช้นะครับ ท่านก็ลองไปเล่นดูนะครับ แต่อย่างที่บอกก็คือเมื่อท่านติดตั้ง Linux เสร็จเนี่ย มันก็จะมีพวกโปรแกรม Office มาให้ใช้งานได้เลยนะครับ แล้วก็วิธีที่จะใส่ฟอนต์อื่นๆ ก็ตามนั้นเนาะลองไปทำกันดู